กับรุ่นพี่อย่างกัน นภัทรไม่ว่าจะงานราษฎร์หรืองานหลวงก็ไม่เคยขาดจริงค่ะ โดยงานนี้นอกจากเจ้าตัวจะเผยถึงความรู้สึกที่ได้ไปร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติแล้ว ยังขอเป็นตัวแทนเชิญชวนลูกๆ ให้หันกลับมาแสดงความรักกับคุณพ่อคุณแม่ให้มากๆอีกด้วยค่ะ
ชื่นใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนร่วมของงานนี้นะครับผมแล้วก็ได้เห็นคนไทยทุกคนนะครับวันนี้ก็สวมเสื้อสีฟ้ามาแล้วก็มาเตรียมตัวเตรียมใจในการปั่นจักรยานในวันนี้ก็รู้สึกว่าดีใจมากนะเป็นภาพที่ชื่นใจแล้วก็ผมเชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะให้ทุกคนนั้นนะครับได้หันมาปั่นจักรยานกันออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแล้วก็เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับนะครับกับลูกๆทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกผู้ชายนะฮะที่คิดว่าการที่แสดงความรักกับแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ เขินอายหรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่กล้าซึ่งผมจะบอกว่า กอดไหนก็ไม่เท่ากับกอดที่ได้ ได้รับจากกอดของคุณแม่ผมคิดว่าวันนี้ที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย สามารถทำกับแม่ได้ทำไปหน่อยครับวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่มีคนที่เราจะบอกรักเขาไม่มีคุณแม่ให้เราบอกรักเขาเนี่ยผมคิดว่าเราจะมาเรียกร้องทีหลังไม่ได้จริงๆ